นี่ดิเลือด นี่
เออเลือดมันอีหลีนี่
แต่ว่า แต่ว่ามันถือฝน
ยีหมูใหญ่ เนื้อไหม้เลยนี่ทุกคน นี่บอกสบายว่ามันมาหลมอยู่บ่อนนี่เลยทุกคน
มันเหยียบอันนี้แล้วมันกระแท
โอ้เดี๋ยวเบิ่งหอยมันเหยียบ
ลมทุบ
โอ้หอยมันหลุม หอยมันเพนี่
แล้วมันไปลมนะฮะนี้ถึงทุบนะฮะ
หอยมันมันเดือบตีนมันขูดไปเลยนี่มันเซ่นี่ สบายดีตอนแรกๆทุกคน ตอนนี้เฮากะกำลังสีไปอัน น้ำบักเถาะกันทุกคนน้ำบักเถาะที่ในพันกระปูยิ่งหั่นแหละ ไปนำกันเบิดสามได้ไปนี่ นี่ยินข่าวว่าน้ำเฮาก็ อันสินอนอยู่ทับเย็นๆสุกๆก็บ่ได้เด้อเฮาก็อยากไปน้ำนำกัน เฮาก็อยากไปน้ำเพิ่น แต่ว่าในพันกระปูว่าอันสิไปแสนหาทีมงานเพิ่น จากทีมงานเพิ่นสิขึ้นมาจากบ่แสนหาอัน ลูกนะลุงป่ายนะหรือว่าส่งเพิ่นส่งป้ายโฆษณาอะไรทุกคน กับพันร้อย เพิ่นสิไปแสนหาแล้วก็ว่าเพิ่นว่าสิแสนหาบ่กองเลย จักสิจักเพิ่นสิขึ้นมาจักบ่ขึ้นมานะ แสนให้มานำช่วยกันให้เอาน้องม้าเฮามามัดให้เอาน้องม้าเฮามานำนะเพราะว่าเฮาบ่ได้เอาน้องม้ามานำเพราะโตสุดนี่ ว่าเพิ่นว่าให้เอาอันเทาโดมา เทาหานยันบ่มานำบ่กองนะ จักบ่กองสิขึ้นมาจักสิจังไดแหละ จะไปแสนหาก็จะอยู่ไสเฮ้ย อยู่นี่บ่ โอ้ นี่แหละทุกคนที่มาแซดเบิ่ง จักเพิ่นสิมาจักเพิ่นบ่มาอะไรบ่กอง จะได้ลุงเหย้าก็ติดต่อได้อีบ่ เอ้ผ่านผ่านทองซูนก็ติดต่อบ่ได้ ก็ฉันพ่อได้ให้เพิ่นเอาอัน น้องมาขึ้นมานำเนาะ
จะได้ประทันออกแต่เฮือนมั้ยเนี่ยฮะ
โทรหาบ่กอง
จะเริ่มที่มาเลยจะได้เนี่ยฮะ โอ้ยยังคิดประทันได้ว่าดินะฮะ
โอ้ ยจักขีดเบิ่ง
ค่ำเลยได้ทะละ อ๋อมันค่ำเลยทลาพี่ไอ้ยิ่งเลือดแตกเลือดแต้นเต็มหัวอยู่นี่จะว่าจะได้เอาหมาขึ้นมาทลาเอ้ย นี่กำลังสิไปหลาดกันขันมาเขาเจ้ามาเขาเจ้ากระทาอยู่ทำก่อนทับก่อน
พวกนั้นบ่คืนมาแล้วพวกอันนั้น อ้ายข่อยเราบ่คืนมาแล้ว พระเจ้าบ่ได้มาแล้วก็แล้วแล้วบ่มีน้องมานํนี่ก็ทีมที่ชื่ออีกแล้วนี่
ต้องปึ้งขึ้นมาโลด
จักจังใดแล้วบ่ได้บ่กองก็ได้
ว่ามานำมานำบักทองนี่นะเอาหมามันมานำ
จักสิมาจักบ่มาอะไรบ่ได้ยังกะเกะกะกะนี่
เอาหมามันมาก็ได้คันบ่เอาบักโดมาก็เอาหมามันมาก็ได้
บ่กองว่าฟังเบิ่งจักเพิ่นสิขึ้นมาจักบ่ขึ้นมาแหละยังไปหาหมู่อยู่ อีหยัง ไปบัดนี้โทรแล้วเดี๋ยวพากันอันลงไปนับได้บัดนี้ไปเลาะไปไปทางไหนเฮ้ย โอ้ทางหลุมพุ่นวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว บ่บ่บ่ได้มันใหญ่บ่บ่ได้มัน เอา
อืมไปทางหลุมพุ่นเนาะ
บ่บ่น้ำมัน
ไปซะ อันนั้นเบาลี่เป็นอีหยังล่ะบัดนี้
บ่น้ำ
แต่ว่าพวกลูกหันบ่ได้มาสัมพวกลูกพวกอ้ายเบาสบาย ผู้เพิ่นข้าหวีอัก ไปบ่ได้มากะถ้าฟังแต่เบากล้องนี่แหละให้เพิ่นเอาน้องมาขึ้นมาเอาเถาโดขึ้นมา
กันมาเด็ดๆร้อนอยู่มื้อนี้แหล้วค่ะ
เฮาก็สิไปเลาะอัน เบิ่งให้แหละไปเลาะไปนํเบิ่งแต่ว่าเห็นเพิ่นอันซึ่งอุดสูดอยู่กับมีได้ทุกคนเพื่อว่าเป็นโศกมานเฮานะ สิเป็นจะได้กะถ้าลุ้นถ้าติดตามในคลิปนี้แหละ เพราะว่าเฮาออกละเอ้ยบ่แม่นออกละได้ออกไปนํได้ตัวนี้ค่ะ
ครั้งแรกนะเฮาติดกับเอื่อยเป๊ะน้ำ
ครั้งแรกของพวกเฮาเนาะ
เออ
โอ้
มาแต่ละเทื่อมีแต่พี่อ้ายไปเอื่อยกับน้องอยู่แต่ถ้ำ
แม่นเทื่อนี้บ่สบายเอาพวกเฮาออกไปนำนำ เลาะไปตามหิมห้องนะนี่ทุกคน เลาะไปตามความฝันของเบากองเบากองฝันว่า อิหยังก็มันไปตายอยู่ในหิมห้องมันว่าเด้ มันไปตายอยู่ในห้องเฮาก็เลยเลาะเหยียบหิมห้อง เบากองเพิ่นก็ฝัน แม่นขนาดเป๊ะๆเพิ่นฝันนะ แบบเดียวก็เลยกับดีอันในพันกระปูพออ่อนนะ นี่ห้องเฮาก็เลาะนี่ เหยียบเหยียบหิมห้อง แต่ว่าครั้งแรกของสะออมกับเบาลีเด้ทุกคนที่ได้มานำบักเวิร์น ตั้งแต่ขึ้นป่ามาแต่ละเทื่อแต่ละเทื่อก็ได้ ครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้ จักสิเป็นจั่งใดแหละ เสียงลมก็ได้ เลาะน้ำแถวป่าหกๆนี่นะทุกคนแถวป่าโจดป่าเพกหกๆนี่ แยกกันน้ำกับเบาสบายเบาสบายไปทางพุ่นคนละภาคห้อง สอมกับเบาลีมาทางนี้ เพราะว่าเบาสบายว่าถ้าสมมุติว่ามันตายมันต้องสิตายแต่ สิตายอยู่แต่บ่อนหกๆนะทุกคน โอ้ขี่อิหยังเดะนี่ โอ้ขี่หมู เฮ้อ ไปทางนั้นมาอู้ขี่มันทุกคนนี่ขี่หมูใหญ่ เนื้อไหม้เลยนี่ทุกคน นี่ อืมขี่หมูใหญ่ดินี่ ตัวที่เบาสบายยิ่งเลยนี่ทุกคนปุ๊กอดหนึ่งดูสิ นี่ดิกอดหนึ่ง เฮ้ยน่ะเขาเห็นขี่มันใหม่ๆเฮ้ย นี่เดี๋ยวบอกผู้คอยอยู่มอนจะเอิ้นคอยค่ะ
ทางย่างขึ้นไปผู้
นี่ข้างย่างนี่ขี่
มันบูไปเลย
ขี่ใหญ่มันคือห้อยหัน
ห้อย
แบบว่าขี่มันมันมีกิ่งลงหลุม
ไม่ไม่แล้วก็ห้อยบูไปขึ้นไปทาง ห้อยบูขึ้นไปหนิ
ฝนก็ยิหยะยิหยะอยู่นี่เดี๋ยวสิมาเบิ่งบ่อนบ่สบายยิ่งทุกคนบ่สบายเพิ่นพามาเบิ่ง โอ้ห้อยมันตื่นเจ้าบ่นี่เฮ้ย
เออหัวยิงแล้วมันโดนไปพุ่น
โอ้เบิ่งห้อยมันทุกคน ห้อยมันโดดไปที่หมู่มันขวด ที่เบาสบายเพิ่นยิงนะนี่เพิ่นโดด โอ้ หอยมันตื่นโอ้แตกผีบเลยเนาะ พี่บอดในแห้งค่ะ โอ้หอยเล็บมันคือสิใหญ่ขนาดผู้ หอยเล็บมันทุกคนนี่
ใช่ไหมไม่เหลือตอนมาหาขอให้เลือดเต็มหนามัน ใช่เลือดหย่อยนะบ่เห็น
จะยิงจะใส่บอลใดจะยิง มันยืนอยู่บอลใด
นี่อยู่นี่
โอ้
เข้าไปแล้ว
โอ้บ่หอยมันตื่นทุกคน แตกขีบบอลมันปุบ มีแต่หอย
เฮ้ยมันอยู่พุ่น มันได้ยินเสียงไฟย่างมันเลยแล่นมาบังต้นป่าโจดตัวนี้
ฮะ ใส่ตั้งตัวเลย
มันยืนบนนี้
โอ้มันยืนในบอลนี้
มันบังป่าโจดสองบังพูนเขาอยู่พุ่น พูนอยู่พุ่นเลย
โอ้โหไก่เนาะ
ไกลๆนะ มันยิงมามันกระโดดไปพุ่น
พี่
แต่เขาคิดว่ามันบ่ถือเขาก็บ่ได้ยัดปืนย่างว่านี้
บัดนี้มันเบียนไปใช่
ย่างวันนี้มันมาทุนมันค่อยย่างเช็คเซซ้ายเช็คขวามาผ่านนี่แล้วก็ไปพุ่น
โอ
ไปพุ่นก็คิดมันมันจะไปวินเลยเขาก็ยัดปืนมาอีกรอบที่สองไป
้
เล่นบนเรือเป็นไง
โดนเลือด
ยัง
เลือดมัน
ยังแสบแสบ
บริยอย ฮะ
เขาเรียกว่าเจ้าใหญ่เนี่ย
แม่นบ่ไปเบิ่งนะ
บางทีว่าบ่ หอยมันทุกคนแม่นเบิดนั่น เพราะว่ามันมีลูกมันนำนะมีลูกมันสองสามตัวเนี่ย บ่สบายว่ะในพันกระปูว่านะ บอดี้ว่าได้ยินเสียงแสกๆยันว่ามันกลับมาบอนเก่ามันวนบอนเก่าได้สิไปซองบ่ เพิ่นว่าได้ยินเสียงทางนั้น
อืมเลือดอะไร
เลือดบ่เฮ้ย โอ้หันจะบ่เห็นเลือดเนาะ
บ่
ห้ามบ่ได้เห็น
นี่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 เลือด
ใช่
นี่ดิเลือด นี่
เออเลือดมันอีหลีนี่
แต่ว่า แต่ว่ามันถือฝน
มันจางแน่เนาะมันถือฝน
ตัวมันมันมานี่แหละตัวมัน
อีหยังซะมันยาก ก็เออทางยอมยอมมา
เลือดใหม่ๆบ่มันมาผ่าใหม่บ่
อืม
อ้อมอ้อมพี่ใหญ่ใช่ป่ะ
เติบเลยนี่
โอ้บ่สบายก็ทำอีดบ่เห็นเลือดเพราะฝนตกเนาะ
มันเวียนหัวมันมันไปแล้วมันบินมา เราไม่ได้เราไปพุ่น เอาเบิ้งมาใช้น้ำนี่ลงไปเลย
ลงไปเลย
หาเขาเบิ้งเลือดตอนเขามาหาข่อยเลือดแถวหนาเต็ม
อืม
อันนี้เลือดหนามันทูเลยนี่
เลือดหนามันทูนี่
แต่มันบ่ได้ย่อยบ่เห็นมันย่อย
อืม
มัน
บอกสบายว่ามันมาล้มอยู่บ่อนนี้เลยทุกคน
มันมันเหยียบอันนี้แล้วมันกระแท
โอ้เดี๋ยวว่าหอยมันเหยียบ
ลมทุบ
โอ้หอยมันล้ม หอยมันแผลนี่
แล้วมันไปลมนะฮะนี้มันทุบนะฮะนี่ตัวนั้น
นี่มันเซะมันล้ม
ก็จะนับบ่
เพราะว่ามันกำลังมาเมาวิ่งวิ่งอยู่เนาะ
นี่มันลม
อืม ไปล้มอยู่หันอยู่บ่ฮะ
เบิ้งดู มันจะลมอันนี้
โอ้ หอยมันสิล้มแบบนี้ทุกคนมันเซะ
แต่ว่าบ่เห็นห้องบังไปกัน
นี่
เดี๋ยวเรานั่งห้องนี้
โอ้หอยมันมันเด็บตีนมันโขดไปเลยนี่มันเซะนี่
ไปถึงเบิ่งเนาะเดี๋ยว
หอยเด็บตีน
เราเลาะลัดเบิ่งเด้อ
มานี่จะไปจังได ฝนตกหลางบ่เห็นนี่เด้นี่ นี่นี่นี่เขามานี่ทุกคนนี่เขานี่นี่เด้นี่ เขานี่ โอ้มีแต่ป่าโจดป่าอิหยังมันหกมันทุกคน มีแต่ป่าโจกป่าแต่ว่าเลาะน้ำนี่เปอร์เซ็นต์นี่หน่อยอยู่เลยทุกคนเปอร์เซ็นต์นี่สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นคันเฮามีน้องมามานำนี่เออก็ยังหาสิบหาสิบนะ
แต่ว่า
ก็ยังสิอันไข่แน่
แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้เฮาแค่เลาะไปซื่อๆนะเพราะว่าเฮาบ่จักกินก็คือมีน้องมาได้มันตำกินรอบนี้บ่ได้ไปไกลดอกมีแต่นำกลอันนี้พันกระปู เพราะว่าหมูบาดเจ็บเด้ อย่ามันดุคือเพิ่นว่า เฮา บ่มีอาวุธหยังเด้ค่ะ ย่างไปนำกลคือเพิ่นนี่แหละ คันสมมุติว่าสิแยกไปหาสิออกเป็นคนพอก็คือเก่า ก็มีอาวุธโอ้ตัวนี้หน้าผาบ่นี่เฮ้ย
อืม เออมันมาก โอ้ย
ไม่รู้ทางมันเลย
จัง
โอ้ตัวนี้หน้าผาแต่ว่ามันลงหน้าผาแล้วบ่จ๊ะ
เท่า
โอ้ยจะมางามแท้ๆ
ตาทางหลุมเลย
โอ้ เออ
เลาะมัน
กุดเลาะบ่ทางนั้น นี่บ่ตอนเฮาแนมเห็นนี่บ่กุดเลาะ
อ่ะหมด
อืม
หมดคุณ
ใจหนู โอ้ไปแล้วโอ้ขี่พานทุกคนขี่พานกับปูวาน เป็นที่กันเด้อก็ขี่เดะกัน สิพอแต่ขี่อยู่นี่บ่มามื้อนี้ เพิ่นสิบ่ให้แล้วบ่ เพิ่นสิบ่ทานให้แล้วบ่ เลาะน้ำตามใจ ผู้ว่าใจอยู่ที่เลาะน้ำแถวหน้าผา ย่างเลาะไปซื่อๆนี่แหละ เฮ็ดจะได้ซะ เฮาบ่มีน้องหมาเด้ โอ้โห เลาะบูแต่ป่าจิอดนี่ แมงแดงกับแมงเหลือมแต่สิบ่ขนาดบ่เด้ เปียกก็บ่เปียกนี่เพราะว่าฝนตก เลาะบูเอาในป่าจิอด ฮะ ฝนแห้งๆบ่ เลาะตามใจไปดู ลงไปหันก็เป็นอันน่ะอิหยัง หมดบ่ แดง บ่สบายให้พวกเขาขึ้นไปถ่าทางเทิงนะทุกคน เพิ่นสิลงไปตัดเอาบังคารามอยู่ลุ่มเริ่มสิมืดนะ โอ้นี่ ขึ้น ขึ้นมาฮอดเทิงเลย โอ้ โอ้ย มันบ่ดึงกันก็ขึ้นบ่ได้ ขึ้นได้เลย ถ้าเพิ่นบัดนี้ แม่นบ่กล้วยป่าบ่นี่ แม่นบ่นี่ มายังเลยนี่
ยัง
นี่ กินได้บ่ฮะ
หัว เอา
จาก จังหมาหยัง หวานกินดอก หยันเบื่อ นี่บอนเฮาขึ้นทุกคนนี่ เป็นอันเป็นเหวคือกันเป็นหน้าผา ลงไปจากบอนเฮาขึ้นนี่ก็เป็นเหวเหวอีกนะ บอนบ่สบายลงไปตัดเอาบังคลามเริ่มสิมืดเลยทุกคนเริ่มสิค่ำเลย เฮานำเองเฮาเนี่ยนี่เฮาบ่จักจริงก็เปอร์เซ็นต์ก็น้อยนะทุกคน ก็คือเฮามีน้องหมา เฮาก็บังเอิญมาเทื่อนี้บ่ได้เอาน้องหมามานำเพราะโตปกติเอามานำทุกเทื่อ โอ้จักว่าจังได๋นำหมูบ่พอก็ตัดเอานี่แหละทุกคน <laughs> ตัดเอามากระตุ้นนี่แหละนี่ ตัดเอามากระทุนนี่แหละเอ้าบ่ได้เฮ็ดหยังดอกเฮ็ดแต่มากระทุนนี่แหละ โอ้ย ยังพันเอาอีกไม้กระทุนใหม่เหมือนแอร์
ไม่ได้พูด
นั่งหลบฝนถ่าในพันกระปูทุกคนนี่แหละถามมอนลบก็ได้นี่ <laughs>
ฮัลโหลวางลง
โอ้ยถาเพิ่นลงไปตัดเอาอันนั้น
โอ้ยมันดูตรงนี้
บังคลาม ลงไปหลุมเติมมั้งเห็นเพิ่นว่า ฝนก็โอ้ย นำไปเราก็บ่เห็นดอกบ่เห็นหอยมัน
เห็นแต่เห็นแต่ห้อยเลือดนะพี่น้อง
มันบ่เห็นหอยมันมานำสุดนี่เห็นแต่หอยเลือดมัน ครั้งแรกในชีวิตของพวกเราเนาะที่มาได้นำหมูป่านำบักเวอ
เห็นห้อยเลือดแล้วก็เห็นว่ามันหลบเนาะ
แต่ก็บ่พ้อโตซ้ำเป็นตาน่าสงสารพวกเรา อืม
เห็นในกระบอกเนาะ
บ่กองขึ้นมาใครติเอาบักโดขึ้นมานำ
ถ้ามีน้องม้านี่เปอร์เซ็นต์สูงอยู่พี่น้อง
พอ พอมันได้ติดกลิ่นนะนะทุกคน
เออถ้ามีน้องม้านี่เปอร์เซ็นต์สูงอยู่
แม่นแค่มีน้องหมาเปอร์เซ็นต์สูง
แต่ว่าถ้าเฮานี่คันบ่ย่างย่างต่ำพุ่นเด้อ
ถ้าบ่ย่างต่ำย่างเห็นโตมันโขโหลเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเราย่างให้ที่เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือบ่พ้อมัน
บังคลามเจ้านี่สองอันนั้นเลยบ่เฮ้ย สองอันพุ่นตะวันนี้อันเดียวเนาะตัดเห็ดสองถอนเนาะ โอ้
หมดแล้ว
บ่แม่นบ่
สองหมดแล้ว
โอ้สอง สามสี่อันนั้นสามสี่เผา จังได๋ถามมันค่ำบ่จังสิเยื่องลงเมื่อทับเฮาเลย
แน่นอนแล้ว
โอ้ถามมันค่ำจ้ะ
ท่านได้มาแล้ว
แม่นหั่นแหละโอ้ยแมงแดงวันนี้ไต่ทุกคนนี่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  แมงแดงนี่มันเหลือมนี่บ่แม่นว่าให้เบิ่งตีนเด้อพี่น้องบ่แม่นเด้อ ให้เบิ่งแมงแดงนี่เด่นนี่ไต่ดมๆดมๆอยู่นี่ อืมหยุมเพิ่นซะ นี่ อยู่ในมือนี่อุ้ยเด็ด
ย้ายหาบ่อนทำคักๆเติบแล้วทุกคนบ่อนที่สินั่งท่าให้มันค่ำ บ่อนนั้นมันบ่วิดฝนบ่แม่นหยัง มันนั่งวิดมันบ่วิดฝนหั้นนะ หาบ่อนทำที่เฮาหลบฝนพอบ่เปียก กะซ่ามันค่ำนี่บ่ ทำตัวนี้ว่าบ่เปียกติ
เออส่งเปียกบ่นี่
นี่มาดังอยู่พี่
ให้บ่ลีดังไฟบ่นี่
นี่ดังอยู่พี่
โอ้ท้องฟ้ายามมื้อแลง จะแม่นงามทุกคนพู้
ทำกัน
เมฆไหลเป็นอัน เป็นเป็นแสงแดดนะเมฆไหลนั่นดิ เลื่อนไปอยู่แต่ว่าเป็นแสงแดดไหลค่ะนี่เป็นเป็นอันไหลเป็นห้อยของแสงแดดอืมประมาณนั้นแหละอันนี้ โอ้บรรยากาศหนาวนี่บ่ต้องห่วง เบาลี่ย้ายมาบ่อนนี่ก็ยังสิดังไฟอีกคือเก่า ย้ายไปบ่อนใดอันดับแรกที่เพิ่นสิเฮ็ดก็แม่นต้องดังไฟอีกก่อนเพิ่นนั่งอยู่ไสก็แม่นเพิ่นดังไฟอีกก่อนไปบัดนี้ทุกคนมืดแล้วเลาะการเมื่อเลยเด้บัดนี้ แบกอันไม้บังคลามเฮานี่แหละอีลุงตุงนัง โอ้ยอย่างในด่านจะมาลมหนาวแท้ดิ เย็นขนาดหนาวขนาดมื้อนี้หันขอบอกก่อนเลย ซักแห้ง มื้ออื่นจังว่ากันใหม่พันกระปูแห่งสามมื้อนี้แล้ว
โอ้อาบให้วันพี่
โอ้อาละบ่องเพศนี่ ก็รู้ว่าบ่ได้อาบ
อาบมันก็เหนียวเลยเว้ย
ทาในพันกระปูนะทุกคนในพันกระปูเพิ่นสิไปเยี่ยงเบิ่งไก่บ่อนเพิ่นเฮ็ดขี้มันเพิ่นสิไปเยี่ยงเบิ่งว่ามันสิขึ้นนอนบ่อนเก่าบ่ จังได๋เคยสิมาบ่ได้ยินเสียงปืนสิมามีสิมี
บ่เห็นแต่มันไปนอนซะ เห็นแตะขี่มันทิ่มไปให้เบิ่ง
อืม
ก็จะมันขี่ใหม่ๆไปเห็นโตมัน
มันย้ายไปนอนบ่อนใหม่แล้วเนาะ
เออ
ต้นน้ำแท่ง
ปะ
ไปไป
แม่นแล้วมาจีกินตัวนี้แหละ
มึงกินบังคลามไปแล้วเนาะ
เออว่ามีแนวแล้ว
อืม
ของอ่านว่า ตำพริกทาคิดว่าสิแกง <laughs> ไก่กะกัก
เป็นน้ำขีดถาม
มีแต่แนวโอ้ยบักทอกกระนำพอสำนาน ไก่เห็นแต่ขี่มันพอสำนาน
กลับมาหอดอัน ทับมาเลยทุกคน มาหอดบอลอันทางลงทับเขาเลย เดี๋ยวมันเยอะหมูกบตัวน่ะที่เราเห็นเมื่อคืนแม่นบ่เลย มันมีอีกบ่อนหนึ่งนะ บ่แม่นติกบ อ้าวกบตัวนี้มันหนีไปไสวะ จะมาไปเสร็จก็เลยว่าสิอยู่บ่อนเก่า
มาหอมทับแล้วก็โลสิเห็นบ่กองกับอันเทาโดบ่เห็นไผสักคนเลย <laughs> เทิงบ่กองเทิงเทาโด โอ้ยบ่กองบ่ได้มาแล้วมื้อนี้ เพิ่นว่าคันบ่ได้มามื้อนี้เพิ่นก็ว่าพังเบิ่งมื้ออื่นนะ พังเบิ่งมื้ออื่นเช้าอีกคันสิเห็นเพิ่นเด้ คันบ่เห็นมื้ออื่นก็คือเพิ่นบ่ได้มาแหละ มื้อนี้ย้านว่ามันค่ำเพิ่นหาหมู่บ่ได้นะเพิ่นก็เลยบ่มา
โอ้ดังไฟบ่ได้พันกระปู
ย่านย่านว่าเขาเขาเพิ่งน้องเขาแต่งบ่พามา
มาหอดทับแล้วก็ขากน้ำไว้แล้วเด้ ซอยข่าใส่หม้อ ต้มเขียดป่นเขียดที่เราเยื่องแต่เมื่อคืนนี่แหละ อันนั้น เมื่อคืนนี้ต้มบ่เบิดนะเราเยื่องได้หลายเติบ ต้มซั่วบ่เบิดเมื่อคืนนี้นี่ ใส่ข่าซื้อเครื่องเทศมาหลายก็มีเท่าใดก็ใส่เบิดใส่ผักหอมอีกนี่ใส่ผักหอมหลายๆอีกนี่ป่นป่นเขียดนี่นะ
ขาลง ใส่ขี้เกียจใส่หม้อได้บัดนี้ เมื่อยเลาะเติบอยู่ ย่างใกล้เติบ ทราบว่าย่างลงเมื่อได้ใส่หอดไห้นะ ย่างเลย
เลยส่งได้
ย่างเรื่อยๆย่างเรื่อยๆ บ่ฮอดไห้ก็ฮอด
คอยย่างยาละมือให้กลัวนี่
ฮอดทำถึง
เลยเลยของมึงโคกมาดิ
โอ้ย
เจ้าย่างแต่ละมื้อบ่เคย
ทั่วบนหน่วยผู้
เพื่อความอยากได้อยากมานเนาะ
อืม
เพื่อปากและท้อง
เพื่อปากเพื่อท้อง
บ้านน่ะยังบ่มานอยู่เนาะ
เพื่อลูกเพื่อเมียพ่อของกันหลัง
หม้อเดือดแล้วบ่
เดือดจะหึงแล้ว
สิเอาลงสิเอาเขียดลงพอแล้วแล้วเด้ อืมลงไปซะ อืม ทีหนึ่งครับกินก่อนนี่ ตัวนั้นมันหมุนอุยปุยนะเนาะเหลือสามตัวนี่แหละตัวละตัว
แม่นโคตร
คันใจดีก็แบ่งปันคันใจบ่ดีก็บ่แบ่งปัน พริกนี่เบาลี่จีเรียบร้อยแล้ว
เบิ่ง เบิ่งแล้วก็คะแนนที่แล้วก็คือใจบ่ดีดอกครัว
ตำ เกียดเท่ากับสุกนี่แหละ เปื่อยเนี่ยแหละขายมันเปื่อยคักๆให้มันคู่ออกเลย มีโคกกับมีดีจังซี่ได้อยากกินป่นเขียดก็ได้กิน
นะผลงานไปแล้ว
ทีนึงครับ
ยายว่าทำซึ่งตอนแรกก็ดีใจหุ้มเลย
ว้าวพวกผดอกอกต้มเขียดเฮา สุกเลยกินหนึ่งครับตัว
เยี่ยมเลย
ไผเนี่ยสิกินน้ำบ่มีกินน้ำไม่กินเบิดผู้เดียวนะ โอ้บ่มีไผกินได้กินผู้เดียวเฮา อืม
ใจตัวเขาจังได้ว่า หรือว่าจะไปตายบ่อนอื่น ให้พานได้กินบ่ดีบ่
ไผกระปูยังนอนจมเหลืองหมูอยู่
สิได้มันไปเน่าของอื่นนั่นแหละคันเฮาเห็นก็ยังไค
แม่นค่ะละ ต้มเขียดสุกแล้ว ตักใส่โคกตำ ตำป่น นิดหน่อยนิดหน่อยให้บ่แม่นหยังเด้ทุกคนค่ะ
โอ้ นี่ถ้วยตักข้าวสารอีก
ของไผของบอลี่ฮะ
อืม
คือหวยตักข้าวสารมาอีกบ่ฮะ
อืม
เดี๋ยวมันจะเตรียมพร้อมทุกอย่างเนาะยกเว้นเกลือ
โอ้ย
นี่
มีบ่แม่นเอากินใส่อันนี้นะน้องโจ๊กเอาได้หนึ่งจ้ะ
โอ้มันเป็นไอตรวจตรวจเลยทุกคน มีโคกก็ขอดีก็เป็นแบบนี้เด้อ พอพายมาอยู่ดอกเฮานี่
จะมันเบาได้
<laughs> บ่แม่นว่าเว้าใส่เด้เว้าอีหลี เพิ่นพาแต่หัวสิไข่แนวซอยใส่นี่ ตำเข้ากันเลย โอ้ไปเอาน้ำมาให้แหน่
อืม
ตำหมุนแล้วก็ใส่อันนี้น้ำลงไปมักมักมักแบบจะได้น้ำลายน้ำหน่อย อืมผักหอมเราก็เอาลงเลยทุกคนนี่
นี่นะนี่นะสวยไหมล่ะ
นี่ ผักหอมเราก็ค่อนค่อนข้างสิเน้นๆจักหน่อย เราปรุงแล้วแหละมีแต่เราชิมเบิ่งว่ามันบ่พอหยังเราปรุงในน้ำต้มแหละ โอ้แขนสะเหงาเลยสำหรับเผาเอาโลด
นัวสำหรับปลา สำหรับเต้าเบาะจ้ะ
จะว่าลาบเทามันเป็นจั่งใดซะ
มันเอเล่
ก็หั้นแหละมันเป็นแบบนั้นแหละ
โจ้เขียนโจ้
ก็มันแขนสะเหงาคือลาบเทา ป่นป่นมีน้ำมันสิเป็นได้จั่งใดล่ะสิแขนสะเหงาเจ้าเว้าบ่คิด ชิมก่อน อื้อหือบาทเดียวเท่านั้น อืมเดี๋ยวสิช่วย ป่นเขียดเราเข้มข้นขนาดทุกคน ตัวนี้แกงอันกระแต เราแกงแล้วเราจังไปนะกินแกงกระแตแล้วจังได้ไปเลาะข้าวหนึ่งกระแตเช้าจนฮอดอันยามมื้อแลงเลยทุกคนนี่ ซ้อมหนึ่งหลาย แล้วก็นึ่งหึงพร้อมนี่ยามมื้อแลงก็ยังกินได้ถึงมันสิหนาวก็ได้นี่ บ่ได้อันนั้นเด้
ยังคิดจดจำมาด
บ่ได้เป็นอันนั้นกระปุดกระปิดเดี๋ยวซีมลงมือก่อนพวกเพิ่นเนาะ
ี
เอิ้นจะได้หมู่ก็บ่มาอันนี้ ทำสิคุยอีกตอน
ว่ากินทะอันนั้นหรอวะฮะ
ห่วยกินถ่ายได้
เออ
ลงมือมาว่าพี่น้องมา
มาไวแท้
กินข้าวนำกัน
อีหยังล่ะนี่จะมาหกบ่ทีม
อืม ชิม ชิมก่อน บ่แม่นว่าอันนั้น บ่แม่นว่าสิตั้งใจกินก่อนดอก
ตัดออกนี่
มาในเบาลี่เอ้ย
นั่นแฮง
สีมึงเฮ้ย
มันน่ะ
สีมือพันละเมีย
งอนแหละ
อืม
เป็นจั่งใด
เพื่อนปีกเออป่นเขียด
<laughs> มันคือป่นเขียดใจมันคือหยังจ้ะ กระป่นเขียดแล้วนี่อ้ายนี่ ป่นเขียดมันก็ต้องคือป่นเขียดแหละพี่น้อง
เจ็บอยู่
นี่คือป่นกบไปเลยจ้ะ อืมจืด
อืม
จืดไปอีกตัวเขาก็สวยอีกเยอะ
โอ้เนาะ
ตื่นหยุบด้วย เรื่องกับพวกอีกตัวขึ้นจูงปะเนี่ยนะ โธ่ อารมณ์ดีเฉยกินข้าวแล้วแล้วก็ยังมีอารมณ์ตุกตูตุกเฉย
แต่ว่าอารมณ์ดีแล้วมือเจ้าก็ไปเอาเลยแหละ
บ่โอ
เออ้
จนก็ว่าน้ำบ่ได้ยังตุกตูตุกตุกตูตุกอยู่
ผูกไหวไปแฮะ
ผูกไว้พอแห้งบ่
ผูก เออ มันจะไปเอาแล้วมือเจ้า
เออไปไปเอาโลดจะมื้ออื่น
อืม เอาไปที่
พอได้ หามเนี่ยนี่แหละกินข้าวแล้วแล้วก็สิพากันขึ้นตำแหน่งไผตำแหน่งมัน
เอาแล้วมีแต่แมงเดะแมงเหลือมเห็ดบุกโป่งบุถี
สมก็ว่าใส่สูงเมียมาอันนี้สิบ่มานเนี่ยบ่ สูงก็สูงมีอ่ะพู
เดี๋ยวชอบนะดิที่จะเพื่อนเยี่ยมมันก็เหลือมมา เอ็มไม่ได้ใจกางเกงในอีก
คนละเรื่องเลย
กินข้าวแล้วแล้วก็นี่แหละขึ้นอู่นอนทุกคนเลย มื้ออื่นเช้าพุ่นแหละในพันกระปูพุ่นน่ะสิไปเลาะอัน น้ำเมืองใหม่นะ ก็ว่าเลาะไปตามมื้ออื่นเช้าก็มีนะ เอ้าบัดนี้ก็สิพักผ่อนนอนนะ